บสองข้าง นี่นะ แต่นี่นะ ดู หน้าดูแบบเล่นแสงปะ ดูแบบมีอะไรอะ เดี๋ยวลงทางหน้าให้ดู คือแนะนำว่าให้ลงก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ มันจะทำให้เราอะแต่งหน้าติดขึ้นด้วย ไม่รู้หรือเราคิดไปเองหรือเปล่านะ แล้วก็ทำให้เราอะลงพวกรองพื้นไม่ต้องเยอะอะทุกคน มันก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเลิศนะ ดู ดู นะ ลงอีกนิดหน่อยฝั่งนี้ พลอยชอบมากนะ ว่าจะไปซื้อแบบหลอดของเขาแหละ ซึ่งแบบราคาหลอดก็ไม่แพงอะทุกคน เห็นในตตนะคะ เดี๋ยวพลอยกด เอ้ย เดี๋ยวพลอยปักลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เพราะว่าพลอยก็จะกดด้วย มาลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากเลยอะ เนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราแบบดูลอยขนาดนั้น แค่ปรับสีผิวให้มันดูเรียบเนียนขึ้นมาประมาณ 1 เฉดนะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ไปแต่งนงแต่งหน้าต่อได้เลย ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยอะ เนื้อเขาบางเบามาก น้องเขาทำหน้าที่ของน้องเขาได้ดีมากนะคะ ทุกคนไปลองดู น่าจะค้นพบตั้งนานแล้ว